สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพย์ออฟนัดแรก สปอร์ติ้งบราก้าพ่ายกับนาฟิออเรนติน่าไป0-4 คาราบักเอาชนะด้านเอเคเกนไป1-0 โบโดกิมเสมอทางด้านเลพอร์ตนันไป0-0 แทบซอนสเปอร์เอาชนะด้านบาเซลไป1-0 ลาซิโอเอาชนะด้าน CFR คูไป1-0 AEK ลานาคาเอาชนะด้านดานิโปไป1-0 โลโกเดเลตลัด9เอาชนะด้านอันเดอร์เลตไป1-0 และเชอริฟติลาโพครับพ่ายกับงานปฏิซานเบลเกตไป0-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดแรก เลสบูซาบวกเอาชนะด้านเอสโรมาไป1-0 อาแจกอัมสเตอร์ดัมเสมอยูเนียนเบอร์ลินไป0-0 บาร์เซโลนาเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป2-2 FC แชตเตอร์โดเนตเอาชนะด้านแลนไป2-1 ยูเวนตุสเสมอน้องไป1-1 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนพ่ายกับทางด้านโมนาโกไป2-3 สปอร์ติ้งลิสบอนเสมอมิดเทิลแลนด์ไป1-1 และเซบีย่าเอาชนะด้าน PSV เอลเฟนไป3-0 โอเคนะครับผมนี่กับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ